ห้ากุญแจทองคำเปลี่ยนชีวิต ความลับที่หนึ่งความเชื่อมาก่อนความจริง พิมพ์มาพร้อมกันนะครับ ความเชื่อมาก่อนความจริง เพราะมนุษย์ทุกคนจะลงมือทำตามความเชื่อของตัวเอง มนุษย์ทุกคนเขาจะลงมือทำในสิ่งที่เขาเชื่อ ถ้าวันนี้นะครับคุณต้องการเปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิต คุณสามารถเปลี่ยนการกระทำได้ แต่ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนการกระทำของตัวเองนะครับ คุณสามารถเริ่มต้นเปลี่ยนที่ความเชื่อของคุณได้ ถ้าความเชื่อของคุณเปลี่ยนชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแน่นอน ความลับที่สองทุกเรื่องเกิดขึ้นเพื่อคุณพิมพ์มาพร้อมกันนะครับ ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณนะครับ มันเกิดขึ้นเพื่อคุณ ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดี หรือเรื่องที่ไม่ดีนะครับ มันเกิดขึ้นเพื่อคุณเท่านั้น ความล้มเหลวบางอย่าง ความเจ็บปวดบางอย่าง มันทำให้คุณโตขึ้น มันทำให้ชีวิตคุณเติบโตเพิ่มมากขึ้น มันทำให้ธุรกิจของคุณสำเร็จเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่มีเรื่องอะไรบังเอิญเลย ความลับที่สามชัดเจนกับสิ่งที่คุณต้องการพิมพ์มาพร้อมกัน ไม่ว่าคุณนะครับจะปรารถนาต้องการสิ่งใดก็ตามนะครับ คุณต้องชัดเจนกับสิ่งสิ่งนั้น ที่คนหลายๆคนเขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ มันเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร เขาไม่ชัดเจนกับสิ่งนั้น สิ่งนั้นมันจึงไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าวันนี้คุณชัดเจนกับสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ สิ่งนั้นจะชัดเจนเพิ่มมากขึ้น แล้วคุณจะทำสิ่งนั้นสำเร็จอย่างรวดเร็ว ความลับที่สี่โฟกัสสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น พิมพ์มาพร้อมกัน ให้คุณโฟกัสในสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการเท่านั้น เรื่องไหนที่ไม่สำคัญกับชีวิตคุณนะครับ ไม่ต้องไปสนใจ เรื่องไหนที่คุณไม่ต้องการให้เกิดขึ้น อย่าไปสนใจมัน อย่าไปโฟกัสมัน จงโฟกัสเฉพาะสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการเท่านั้น โดยที่คุณไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร มันจะเป็นจริงได้อย่างไร ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ แค่คุณโฟกัสมันแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความลับที่ห้า สำรวจ passion และลงมือทำแบบมีวินัยพิมพ์มาพร้อมกัน key เนี้ยสำคัญมาก ในแต่ละปีในแต่ละเดือนนะครับ ให้คุณสำรวจ passion ของตัวเอง ว่าณขณะนั้นคุณอยากจะสร้างสรรค์อะไร คุณอยากจะทำอะไร แล้วไม่ว่าคุณนะครับจะสร้างสรรค์อะไรก็ตาม ให้คุณมีวินัยในการทำมีวินัยในการสร้าง บางคนครับเขามีแต่ passion พอเขาหมด passion ไปแล้ว สิ่งนั้นมันก็จบสิ้น แต่วันนี้ถ้าคุณมี passion แล้วลงมือทำแบบมีวินัยนะครับ สิ่งนั้นมันจะสามารถดำเนินต่อไปได้ มันจะสามารถให้ผลลัพธ์กับคุณได้ แล้วถ้าคุณนะครับทำตาม ห้า กุญแจทองคำนี้นะครับ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแน่นอน แล้วสำหรับใครนะครับที่ต้องการสร้างรายได้เดือนละ แปดหมื่น บาทนะครับ แนะนำให้อ่านหนังสือเล่มนี้ วิชาหาเงินแบบคนรวย หนังสือเล่มนี้จะบอกเคล็ดลับทุกอย่างให้คุณรู้ คุณสามารถเอาไปลงมือทำได้เลย